ก็สำหรับใครที่คิดจะซื้อมาใช้งานนะ มาขอให้ดูคลิปนี้จนจบนะครับผมไอ้ที่ ต้มไข่ลวกไข่ยางมะตูมนะไข่สุกนะชุดนี้นะ ก็ มันสะดวกสบายนะ สำหรับที่ใครอยากจะกินไข่ ไข่ลวกไข่ยางมะตูมนะ ดูคลิปนี้ให้จบแล้วจะไม่ถูกหลอกนะ ให้ไม่ถูกหลอกให้ซื้อมาใช้งานเดี๋ยวเรามา ทำการ ทดสอบกันเลยนะผม ก็ก่อนอื่นเลยนะก็ตามคู่มือเขาก็ นี่นะ สุกมากสุกกลางสุกเลยนะ ก็ตาม ลำดับ แล้วก็เอาไข่ใส่ลงไปในหม้อหนึ่ง แล้วก็ตามด้วยการจุดเตาแก๊สเลยครับผม เรามาดูกันเลยดีกว่ามันใช้ในงานได้จริงไหม ลองทดสอบกันเลยว่าจะ ได้ตามที่เขา บอกสรรพคุณไหมว่า มันจะเป็นไข่ตามนั้นไข่สุกไข่ยางมะตูมนะ เดี๋ยว แล้วก็ จะต้องนำไข่มาใส่เลยครับผมอันนี้ไข่ที่ผมจะมาใส่เป็นไข่ไก่นะครับผม3ฟอง 3ฟอง3ระดับ 3ระดับความสุกนะ โอเคใส่ไปเลยใส่ไปเลย มาดู เราดูผลงาน เนี่ยเพื่อนๆสำหรับไอ้ระดับที่1นะ มันจะ เป็นประมาณว่า ไข่เขาเรียกไข่อะไรนะ ไข่ลวกประมาณนั้นหรือเปล่า ว่าดูสังเกต ขีดตัวนี้นะ สีขาวมันจะเริ่มขึ้นมาถึงตรงขีดตรงระดับที่1นั่นก็คือประมาณเหมือนไข่ลวก สีขาวเริ่มมาละ เดี๋ยวเรารอดู พอมาถึงจุดนี้ปุ๊บเราก็จะหยิบออก นั่นคือ ไข่ สุกระดับที่1เริ่มมาแล้วเริ่มมาแล้ว ก็ผมก็ชอบกินไข่ลวกไข่ยางมะตูมนะแต่พอต้มกินทีไรมันก็ จะ ไม่ได้ดั่งใจสักทีนึงเลยต้อง ค้นหาดูอุปกรณ์ตัวนี้มาก็ลองมาทดลองใช้ดูว่ามันจะ แม่นยำไหม สำหรับ ไข่ยางมะตูมไข่ลวกเรานะ เห็นว่าเพื่อนๆสีขาวเริ่มขึ้นมาละ ใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้ถึงระดับหนึ่งแล้ว อันนี้ ไข่สุกระดับที่หนึ่ง ไม่รู้ว่าผลงานออกมามันจะ เป็นไข่ลวก ไข่ยางมะตูมไข่สุก ตาม3ระดับหรือเปล่านะ ถ้าใครจะซื้อก็ขอดูรีวิวนี้ก่อนนะ ว่ามันแม่นยำไหม <laughs> ก่อนจะไปใช้งาน ตอนนี้เริ่มสุกเนี่ยเห็นป่ะ สีขาว สีขาวมันจะขึ้นไปอยู่ตรงขีดระดับหนึ่งแล้วนะ ตามคู่มือเขาที่เขาบอกมา เดี๋ยวเราคนไป ให้มันเสมอก่อน โอเคนะผมเดี๋ยวผมจะ เอาลูกนี้ ขึ้นก่อนเป็นลูกที่หนึ่ง โอเค อันนี้ลูกที่หนึ่ง ต่อไปก็รอลูกที่สองลูกที่สาม ลูกที่สองเพราะว่ามันจะ สุกขีดไปถึงนี่นะขีดที่ ไหนเนี่ยไม่ได้ใส่แว่นเลยมองไม่เห็น ขีดที่สองขีดที่สามเหรอ เดี๋ยวจะไปถึงขีดตรงนี้ใช่ป่ะประมาณนี้ ตอนนี้ไข่ขาวเริ่ม เข้าไปสู่ มาร์ค ความสุกระดับที่2แล้วนะผม ใกล้แล้วอีกสักหน่อยดิ ดูในคู่มือมัน ก็ได้แล้วนะระดับนี้ในคู่มือ โอเคครับผมอันนี้เราจะเป็น ลูกที่2นะ ระดับความสุกที่2ตามที่คู่มือเขาแจ้งมา โอเคเอาออกเลยลูกที่2เดี๋ยวเรามาดู ลูกที่3อุ้ย แตกว่าเอ่ย โอเคอันนี้ลูกที่2นะ เรามาดูกันต่อ ลูกที่3ระดับที่3นะตามมาร์กมันก็ นี่เลย ขีดตรงกลางเลยนะ ตรงนี้เลย เดี๋ยวพลิกไข่มันหน่อย เพราะว่าน้ำใส่น้อย เดี๋ยวมันจะสุกไม่ทั่ว พลิกหน่อย โอเคนะครับผมเพื่อนๆ ก็น่าจะสุกแล้วนะครับผม เดี๋ยวเรามาลอง ตอกทีละฟองกันเลยดีกว่า ตาม ระดับ ตามคู่มือนะที่บอกมา โอเคเนาะ โอเคนะครับผมเพื่อนๆ อันนี้เราเอาออกจากหม้อต้มเรียบร้อยแล้วครับผม ไข่ต้ม 3 ระดับความสุก <laughs> ความสุกที่เราจะกิน อันนี้นะ ตามนี้เลยนะ ฟองที่1ก็คือระดับที่1ฟองที่2ก็คือระดับที่2ฟองที่3คือระดับที่3ตัวนี้ เรามาเริ่มกันเลย เริ่มต้นจากฟองที่1ก่อนนะ ลองดู ฟองที่1นี่ ไข่ลวก ผมว่าใช่เลยนะ ตรงเลยนะเนี่ย เดี๋ยวก่อนนะก่อน ขอเอาช้อนก่อน มันติดเปลือกอยู่ ยังกินได้อยู่ นี่เลยนี่เนี่ยผมชอบเลยนะแบบนี้เนี่ย กินได้อยู่ กินเลย เรามาต่อฟองที่2นะ ฟองที่2ตัวนี้ ไข่อะไร ไข่ยางมะตูมป่ะ เราขออนุญาตใช้ช้อนหน่อยนะ เนี่ย มัน เนี่ยเพื่อนๆ ฟองที่2ไข่ยางมะตูม ผมว่าโอเคเลยนะเนี่ย ความแม่นยำ เนี่ยเพื่อนๆ นี่สำหรับฟองที่2ดูเนื้อไข่ นี่เป็นลาวาเลย นี่แบบนี้แต่เนี้ยเนี่ยลำดับ1ลำดับ2เนี่ย ผมชอบกินเนี่ย ต่อไปก็ ฟองที่3นะ ฟองที่3เป็นไข่สุกเลยอันนี้ ก็ เล็บดำไปหน่อยนะครับผม <laughs> ขอโทษที ปอกเปลือกได้ เสียเวลาเนาะเรา จ้วงเลยดีกว่า อุ้ย ลน นี่ลน เนี่ยผมระดับที่3โอเคนะผมว่า ชุดนี้ผ่านเลย ซื้อมาใช้งานได้เลยครับผมแจ่มเลย ก็ถ่ายให้ดู ชัดๆอันนี้ระดับ1ระดับ2ระดับ3โอเคโดยรวมแล้วคือ ของเล่นชิ้นนี้ ผ่านครับผมลองซื้อมาใช้กันเลยครับผม